เราตำรวจโทชันพิชิต ศรีมาลานนท์
ค่ะ
นะครับรองสารวัตรสอบสวนกองกำกับการหกกองบังคับการปราบปรามกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะครับ
ค่ะ
พอวันนี้นะครับมีหมายจับนะครับที่ หนึ่งแปดสองทับสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนะครับทำความผิดฐานพยายามฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน
ค่ะ ใช่
โดยทรมานหรือโดยกระทำทารุณโหดร้าย
ใช่ค่ะ
นะครับ มีบัตรประชาชนมีถูกไหมนะ
ใช่ค่ะ
ถูกนะแล้วก็พี่ยังไม่เคยโดนจับอ่าข้อห้านี้มาก่อนถูกไหม
ใช่ค่ะ
อ่าโอเคนะครับ
ผมว่างกูไปเลยครับ